มีเรื่องแปลกๆตอนตามหาป้าบุญเจือครั้งล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับที่จะมาเล่าให้แฟนรายการได้วิเคราะห์กัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่เป็นคืนที่ข้ามไปวันที่ยี่สิบหกอันนะ คือต้องเท้าความไปก่อนหน้านี้ว่าที่บ้านป้าเจือนี่มีหมออยู่คนหนึ่งนะที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดร เราเรียกกัน สั้นๆว่าเป็นหมออุดรนะครับ เป็นหมออุดรเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับไว้เครายาวแล้วก็ หัวล้านนะครับนุ่งขาวห่มขาว มีผ้าผาดเป็นลายเสื้อนะครับลายเสื้อถึงกับวันนั้นนั้นในช่วงเย็นมีร่างทรงลักษณะเป็นหมอนะเป็นหมอผู้หญิง มาจากปัตตาลุงนะครับถ้าใครได้ไลฟ์สดเรียกว่าการน่าจะจำกันได้นะครับใช้เสื้อเกี้ยวกัน ที่ทำพิธีอยู่ข้างเดินหัวต้นป้าเจือซึ่งแกนทำนายว่าป้าเจือจะออกมาในคืนนี้ ตีสิบเก้านาที นะครับพิทัศน์ก็ได้ไลฟ์สดตอนไปกล่าวรับป้าเจือประมาณตีสิบนะครับก็สรุปว่ากล่าวๆก็ป้าเจือไม่ได้ออกมาตามคำทำนายนะครับ แต่ว่าและคืนนี้ถือว่าตรงนั้นนั้นเป็นแค่ ขั้นเวลาแต่ว่าสิ่งหลักๆที่เราตั้งความหวังไว้ก็คือจากหมออุดรคนนี้แหละครับแกเดินทางมาบ้านป้าเจือด้วยรถเครื่องนะครับด้วยรถเครื่องแล้วก็มาถึงบ้านป้าเจือก่อนหน้านี้สักเสียวัน ซึ่งแกจะไปกางเต็นท์นอนอยู่ที่สวนปาล์มหน้าบ้านป้าเจือไปนอนอยู่คนเดียวนะครับจุดเตียนแรมนึง ก็แกนอนอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อรอเวลาที่จะทำพิธีในเที่ยงคืนของ วันพฤหัสก็คือคืนที่ผ่านมานะครับสดๆร้อนๆเลย ก็ทีนี้แกน เริ่มทำพิธีตอนเที่ยงคืนก็คือเสร็จจากภารกิจที่ว่าไปรอรับป้าเจือจากคำทำนายของหมอปัตตลุงอัน ก็ถ้าเคยได้แล่ไลฟ์สดในคำคืนที่ผ่านมานะก็น่าจะนึกภาพกันออกนะครับ หมออุดรนั้นแกทำพิธีบริเวณกลางสวนป้าเจือมันจะมีเป็นกอไผ่กอไผ่สูงๆอยู่บนปลวกนะครับอยู่บนปลวกกอไผ่ใหญ่เลย ถึงแกจะตั้งประรำพิธีเขาหน้ากอไผ่นั่นแหละครับหน้าปลวกอัน ถึงหมออุดรแกสั่งไว้ว่านะครับเวลาแกทำพิธีแกไม่อยากให้คนเข้าไปมั่วหมากไม่อยากให้คนไป รบกวนสมาธิ ถึงกับพิทัศน์นี้กับทีมงานนี้ก็เรียกว่าอยากเป็นกำลังใจให้ก็เลย ไปอยู่ห่างๆแบบอยู่ห่างๆอยู่แบบเงียบๆปิดเกียงให้หมดแล้วก็นั่งฟังก็ทำพิธีนะครับ ถ้านึกส่วนป้าเจือใช่ไหมครับโยตกออกใช่ไหมหมออุดรนั้นทำพิธีอยู่ตรงกลางสวน ซึ่งกลุ่มพิทัศน์ประมาณห้าคนนั้น อยู่บริเวณหัวมุมสวนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทางหัวมุมสวนนั้นนะห่างกันจากที่ทำพิธีน่าจะประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับ ซึ่งก็มีอีกกลุ่มนึงที่เป็นชาวบ้านเหมือนกันสามคนนะมีนาบ่าวนู่นแล้วก็ล่วงจุก อยู่ทาง หัวมุมส่วนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็ห่างกับประรำพิธีสักร้อยเมตรเหมือนกันแหละ แต่ว่าเราไม่ได้นัดหมายกันนะครับ คือไม่ได้รู้กันเลยว่า อีกจุดยังมีหนังกว้าวอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามีคนนั้นกว้าวอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าเราหนังกว้าวตรงนี้ ก็บรรยากาศในพิธี มันมีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดขึ้นในระหว่างทำพิธีก็มี อาจารย์หมออุดรนะครับ แล้วก็มีพระรูปหนึ่งมี อาจารย์ปงเจ้าพระยาตาติบนะครับ แล้วก็มีน้องก๊อฟปีชัยนะครับ ประมาณสี่ห้าคนเขานั่งทำพิธีกัน เดี๋ยวพี่ทัศน์ขออนุญาตนำภาพบางช่วงบางตอนจากคลิปที่อาจารย์ปงเจ้าพระยาตาติบได้ไล่สดในค่ำคืนนั้นนะ มาประกอบคำบรรยายให้ทุกคนได้เห็นภาพกันก่อน
ซึ่งปันปลื้อแต่ลวงไกลกลับมาเองว่าปันปลื้อ จำปัดเตือนนั้น
เขาเขาเขาจะมีคนมาส่ง
ไม่ได้รู้
ครับเขาจะมีคนมาส่ง
ลูกหลัง
ก็เราไม่ต้องติดตามต่อไปปะนั้นนึก
พวกที่ค้นหาก็ค้นหาไป แต่เขาจะมาส่ง หลังเลขออก อีกห้าวันนี้ จะให้กำหนดเขา
แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในนี้นะ
เขาอยู่แถวนี้ อยู่ตรงนู้นเขาไม่เข้าแล้ว ที่เขาเอาของมาส่งนี่คือคือของที่เขามาที่มาพวกหมอ
อ่า
ร่างทรง
อ่า
มาได้ใครใคร ที่ขออย่างเดียว อย่าให้ร่างทรงเข้ามา มันเอาของมาใส่
ก็คือไม่ต้องให้หลังส่งก้าวมาแล้ว
ครับ เขาไม่เขาไม่อยากให้ร่างทรงเข้ามา พวกที่ที่ส่งเอาของมานี่เขาเคยไปหาเขาแล้วนี่
คือม่อนไม่ต้องมาเลยใช่ไหมม่อน
ครับหมอต้องมา
เออตึงไอ้ไอ้คุณเดินตามอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งถ้าก็มาตำเรือครับ
เขาได้ยินพวกเราอยู่มานั่งวันนี้นี่
เออคือคนเดินตามมาเดินตามมาได้เลยแต่
แล้ว
ครับ
ว่าคือม่อนเอ่อหลังช่ง
มันเลย คือมันจะเรา
นี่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 โทษนะ
คือไม่เอาแล้ว
ลบลู่ก็นั่นจริงกันนะตรงนี้กันไล่
เออ
นี่นี่ที่
ไล่
ที่ถ่ายให้ดูนี่
อืม
พวกเขามากินแล้วนั่นนี่ นี่ หลอดนี่หลอดน้ำนี่ ขึ้นมากินหมดแล้วนี่ นี่
หลอดกิน
ไม่น้ำลงนู่นน้ำลงกลั้นเลยนู่นนู่นเลย
ครับ
อืมอืม
กวดนู่นลงกลึงไปไหมนี่กวดดู
ไม่เลยรถปรับเปลี่ยนรถเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวปรับกัน
นี่เห็นไหมเสียบนี่เห็นไหม
อันนั้นนั้นกวดอันนั้นลงอีหมดเลยนั่น
อืม
อันยกเลยกวดนั้น ยกเลยเนี่ยอาจารย์ งั้นกวดนั้นจับเม็ดกวดเลยน้ำ
ไม่
นี่นี่น้ำแดงจับเม็ดกวดเลย
นี่เห็นไหมนี่ นี่
เอาอันตานู่นอันตา
เออไม่รถเดี๋ยวปรับรถเดี๋ยวปรับเปลี่ยนปรับรถเลย
เออนี่ นี่คือน้ำแดงลงลงแก่ตึงตองกวดเป็นนะครับนะ
นุ่มเลยได้เลย อืม
เกือบตึงตองกวดตั้งมาเลยน้ำแดงน้ำเลย
นู่นคุณนู่นคุณก็คุณกัน
นะ
นี่นี่นี่
นี่คือคือคือลงไปเองนะครับนะ
ครับ
อืมนั่นนั่น
เออพอทำพิธีนี่น้ำแดงลงไปตึง
อืม
แต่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 
แดงไปถึงขวดเลย
อืม
แต่ถ้าควักเอาหมอมาคือเขาจะกินแค่ทูบหมดนะ
ครับนี่น้ำแดงลงไปถึงเลยถึง
ครับ
อืม
ขวดตื้อว่าเออเราไก่กับตานะครับนะ
นี่
อืม
เออไม่ได้ตาแดง
นี่นี่นี่
น้ำเปล่าน้ำเปล่าไปถึงนู่นน้ำเปล่าไปถึงนู่นเลย
เลยกัน เออนี่น้ำเปล่าก็เหมือนกันนะครับ
อืม
รอดปรับมาเลยจากรอดแต่ไม่ปรับนะ
เออรถไปปรับรถนึงนะรถเดี๋ยวผมไปปรับรถ
เออตื้อว่าเขาก็รับรู้นะครับเขาก็มากินแล้วนะจะตีจะตั้งก็ได้
อืม
นี่นี่นี่
ก็เบิดนะ
ตื้อว่า
เออ
น้ำแดงเรานั่งอยู่น้ำแดงกันไปกล้วย
ทุกที่สุด
เออตื้อว่าน้ำแดงกันลงไปถึงขวดเลย
นั่นคือว่า
เออ
อ่านี่นี่นี่ไม่เหมือนตักเลยนะครับนะเหมือนมีคนตักเลย
เออกินเลยกินเลย
อ่าเหมือนคนตักกินเลยนะ
มีคนกินเลย
เออมันคนตักกินเลยน้ำแดงก็ลงไป
โอ้น้ำแดงก็ลงน้ำเปล่า
ครับ
กลึงขวด
ก็ลง
เออ
นะครับนะ นะ
เออ
น้ำเปล่านุ่มเลยนุ่มเลย
อ่าเราก็ไม่ได้หลบลู่เลยนะครับนะคนที่เชื่อก็เชื่อนะครับนะ เออนี่เราก็เห็นน้ำแดงลงไปกลึงขวดจริงๆ
ของ
ก็ได้ได้น้องไปใต้ด้วยไป
ครับถ่ายได้
เออเหยียบเหยียบได้แล้วเหยียบได้แล้ว
เออนะ อ่านี่คือน้ำแดงก็ลงไปกลึงขวดจริงๆนะเห็นกันไล่คนนี่ถือมาก็เรามากัน
ได้เนี่ยเนี่ยน้ำแดงน้ำแดง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ได้ได้ ได้ยินเสียงอะไรไหม
สิบคนพอดีครับเรามา
ไม่ได้ยินเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ยินเสียง
นะสิบคนพอดีน้ำแดงลงไปกลึงขวดเลย
ครับ
เออนี่คือน้ำแดงในมัดนุ่มไรนุ่มไรนุ่มนุ่มยกยกเลยนุ่มดิน้อง เออยกเลยกลองนุ่มดิ มัดกันเนี่ย
เขาเขารับแล้ว นะ
เออนุ่ม
นะนุ่มไรนะมัดกลองเป็นนะครับนะนี่โดยไม่ได้เต้ไม่ได้นะ
เขาจะไปส่งเอง
เออนุ่ม
สิ่งที่แปลกที่เกิดขึ้นในการทำพิธีกายางที่เห็นครับเครื่องเส้นต่างๆที่เป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำแดง เป็นนม เป็นน้ำเปล่า พรองไปหมดเลยคือแบบเหมือนถูกดูดเลือดอากาศนี่ได้ แปลกมาก ซึ่งนี่พิทัศน์ได้หนังวิเคราะห์ได้หนังจอบตามได้ไต่สวนแบบว่าจนว่าเชื่อมั่นได้แล้วว่าเออไม่มีการแต่ว่าไปอ่าทำอะไรแต่ว่าแปลกๆปีเรนปีเรนแต่ให้เราเห็นปานนั้นนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างพิทัศน์เห็นปาบหมดแล้วแล้วก็ เชื่อมั่นว่ามันเกิดจากอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เป็นน้ำมือของมนุษย์อย่างแน่นอนอาจารย์พงษ์เล่าให้ฟังว่า ตอนทำพิธีนี่สมมติพิทัศน์เป็นหมออุดรนะหมออุดรนั้นจะนั่งตรงนี้ซึ่งก็ด้านขวามือของหมออุดรนั้นจะเป็นเครื่องเส้นโบ นมน้ำแดง เปล่าอ่อน โบเหนียวดำโบอะไรก็แล้วแต่นะอยู่ทางขวามือซึ่งก็ถัดไปจากนั้นจะเป็น พระรูปหนึ่งซึ่งก็ด้านล่างนี่จะเป็นอาจารย์พงษ์แล้วก็น้องก๊อปปีชัยอะไรก็ว่าไปแต่หนังด้านล่างนั้นนะ ซึ่งก็หมออุดรนั้นแกนั่งมือหนึ่งตื้อกว่าบาท ตื้อกว่าบาทซึ่งก็ ปักเตียนด้านบนลายแหลมเลยซึ่งก็อีกมือตื้อไม้ตารูซี่นะครับอีกมือตื้อไม้ตารูซี่ ซึ่งแกนั่งบริกรรมคาถาในใจนั่งเงียบเรียกว่านั่งเน่ง นั่งเน่งอยู่สักชั่วโมงเรื่อยๆได้ ตั้งๆที่ว่าคนอื่นตีลูกก้างตีหนังย้อนหนังตบยุ่งอยู่ปัวปะปัวปะแต่ว่าโม่โดนกับหนังเน่ง มันไม่มีอะไรที่เป็นข้อบ่งชี้ได้เลยว่าแกจะลักเตน้ำไปลักเตน้ำเปล่าออก ซึ่งทุกคนที่อยู่ด้านล่างนั้นเขาจับตามองสังเกตอยู่ตลอด ถึงไม่มีเลยแต่ว่าแกจะเอื้อมไปหยิบน้ำแดงเอื้อมไป บีบกลองนมนะครับถึงมันเป็นเรื่องที่แปลกพอหลังจากทำพิธีเสร็จทุกคนกับเปิดเกียง แล้วก็พอเห็นข้องที่ว่ามันพลองลงไปเลยว่ามันปิดแปลกแวนก็ทุกคนตกใจ ตกใจกันคือแบบตะลึงกันเลย เพราะว่าสังเกตนะครับโบกเครื่องเส้นต่างๆกัน ผีเอียดนะครับผีเอียดแกเป็นน้องของมาเจียนแกจะจัดการทั้งหมดเลยคือมันว่านมกับแกดึงลอดออกมาถึงกับแกปักนะครับเมื่อว่าน้ำแดงแกเปิดกว้าถึงแกเอาลอดปักน้ำเปล่าแกก็ซับเองซับเองถึงกับแงดขึ้นมาขึ้นมานิดนึงถึงกับแกก็ปักลอดลงไป ซึ่งลอดทุกอันที่แกปักอัน มันไม่ได้งอนะครับมันไม่ได้งอยกเว้นลอดกรองนมมันนะ มันไม่ได้งอ พอทำพิธีเสร็จอันลอดที่แกปักอัน ขวดในแต่ว่ามีเมื่อว่ามีรอยโต๊ะกินนั้นงอเม็ดเลย ถ้าว่าอีนึกว่าเป็นสภาพอากาศมันก็ใช่ไหมเตียงขึ้น อีว่าถ้าว่าอากาศร้อนอาจจะเอออากาศร้อนตึงรอดอาจจะพับได้ ซึ่งมันมีกลองนมมันนะน้องก๊อฟไปร่องแหลงแรงแล่ แววเลย นมกลองแววเลย ตึงกับอีกอย่างหนึ่งนมกลองอันนั้น มีรอยเหมือนคนขาบอะไรเหมือนคนขาบตึงกับบิดบิดเหมือนว่าขาบแล้วตึงบิดเล่นบิดเล่นคือแบบบิดเป็นเกลียวเลยใช่ปะนั่นเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก ตึงกับน้ำแดงอันลอดเท ปีเอียดปักไว้อัน แกจำได้เลยว่าแกปักเสือๆไม่ได้งอจริงๆมันจะมีข้องอแต่ว่าเป็นข้องอแบบนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าแก ไม่รู้ว่างอได้แกก็ปักไปเสือๆไปนั่นแหละ ตึงกับพอเสร็จพิธีพอเปิดเกียงขึ้น มันงออยู่ดิงออยู่ปันนี้เลย นะครับตามปาบเลย ตึงกับปลาอ่อนแกว่าปลาอ่อนนั้นแกเจียงกับปลาไม่ก้ม เจียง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 ตึงควันตุบมันเพื่อที่จะแงะคว้าปลาอ่อนให้มันเปิดกันสักทีนั้นแกว่าแกเจียงเจียงตึงแก แงะขึ้นมายึดพอแย่งลอดได้นี่ แกแงะขึ้นมายึดนึงไม่ใช่ว่าแงะปนไปแล้วแงะให้หาขึ้นนิดนึงตึงแกแย่งลอดบุ่มลงไป ตึงกับทีนี้ลอดเตะใจแต่ว่าน้ำเปล่าอ่อน งอกัน นะเป็นเรื่องที่แปลกแต่ว่าเรามานั่งวิเคราะห์กันนานพอสมควรนะกับทุกคนที่ว่าไปในโย ในเหตุการณ์นั้นนั้น คือเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับคือ ไอ้นี่อยากถามทุกคนนะว่าคิดเอ็นมันปลือตรงนี้ว่า เคยมากินหรือว่าเกิดจากอะไรนะครับอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาวิเคราะห์กันที่นะ ถึงกับมันจะมีเหตุการณ์ซ้อนกันแต่ว่าเป็นเหตุการณ์แปลกๆในจังหวะนั้นนะครับนะที่ว่าเห็นโดยหน้าเบาที่แกยบอยู่อีกจุดหนึ่ง คือจากจุดที่ว่าเขาทำพิธีใช่ไหมพิทัศน์อันโยตั้งมุมทวนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมครับห่างกับปรำพิธีนี่สักร้อยเมตรเตืออีกทีมหนึ่งล่วงจุกสามคนกับนาเบาโนอีกสองคนนะครับโยวัวมุมฟัง ตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งตั้งช่องทีมนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามี คนมายบอยู่เพราะว่าเรายบกันเบิดเบิดเกียงกับปิดใช่ไหมต้องคืนนั้นเป็นคืนเดือนแจง ไอ้เราวันหนังแรกก็ตำพิธีหนังกว้างหนังกว้างก็เห็นอยู่แสงเตียนเปื้อนเปื้อน กาจังหวะนั้นพิทัศน์ไล่สดอยู่กันถ้าทุกคนที่ได้เล่แหละคืนนั้นนะแต่ว่าช่วงเบิดเบิดนั้น พิทัศน์กันไล่สดอยู่ เราก็ยืนอยู่เตะวัดรวดนั้นเลยยืนอยู่เตะวัดรวดนั้นถึงกับฟังนู่นนั้นนึกว่าพวกเรามันเป็นเหมือนคนแต่ว่าไม่ใช่ทีมผู้ก่อนหน้าได้ปะนั้นแหละเหมือนว่าคนที่ว่างไม่ดี ซึ่งหน้าบ้าวนู่นแกสังเกตเอ็นในกลุ่มเรา เรายืนยืนอยู่ยืนหันซ้ายหันขวาบางคนกระโดดยาจูบไฟแดงวับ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  ก็แกเห็นผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวนะครับเสื้อขาวกางเกงขาวแกว่าเดินออกมาจากป่า เดินออกมาจากป่าสวนพฤกษศาสตร์นะ เดินออกมาปั๊บมายืนอยู่กลางๆกลุ่มพวกเราอะไร มายืนถึงหันซ้ายหันขวายืนเกๆกังๆอยู่นานเนาะเป็นนาที พอนี้ก็หันซ้ายหันขวาแล้วก็หันหลังลบก้าวป่าแล้วก็ มุ่งหน้าให้วับก้าวป่าไป แกว่าอื้อนัว กลางวันเราห้ากันยี่แล้วเราแกก้องกันยี่แล้วแต่พอกลางคืนพวกเรารับมัดมันมาเติมก้องแหน่นี่ปะนี่แกก็คิดไปนะแกไม่รู้ว่าเป็นพวกเรากัน แกว่าบ้าจริงพวกนี้เดี๋ยว กูไปหาไอ้ปอบต่อจ้าเดี๋ยวกูตำมันตำปังรังไปกูไปขุดออกไอ้มดแกก็คิดไว้ในใจนะแกก็วิบนะ ถึงก็สักเดียวแกเห็นพอคนเสื้อเก้า ก้าวลบไปแกเห็นเป็นผู้ชายสามคนนะครับใส่เสื้อสีดำเดินขึ้นลบมาลาว พอขึ้นลบมาลาวก็ มารวมตัวอยู่กับพวกเรานะครับมารวมตัวอยู่กับพวกเรา ก็ทีนี้ช่วงจังหวะนั้นนั้นพี่ทัดตอนไล่ซอดนั้นตัวซับเบ็ดอีมดแล้วตึงก็พอดีแหละว่าเออตานู่ไม่รู้ทำพิธีทัดป่าใดเราไปนั่งกวางข้าวกันที่บ้านป้าเจือว่า ก็กับวายเดินไต่ขอบสวนป้าเจือทาง ฝั่งติดเนื้อนะเพราะมันอยู่ห่างจากประรำพิธีสักสี่สิบเมตรนะครับ ก็คือเราจะไต่เดินเบิดเบิดไปเลยเพราะว่าเป็นคืนเดือนแจ้ง ตึงกับพิทัดกันไล่ซอดอยู่กัน ตึงกับตานวลกลุ่มหน้าบ่าวนวลสามคนนวลแกกัดจับปฏิกิริยาของพวกเราอยู่ของแกแวงแกว่าเราเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่ไม่ว่างดีได้ปานนั้นเลย ตึงกับจังหวะที่ว่าพิทัดเดินนั้นบังนะครับบังหน้าบ่าวนี่เดินอยู่หน้าพิทัดสัก ห้าเมตรสิบเมตรได้ตึงพิทัดเดินอยู่ตรงนี้ตึงกับด้านล่างพิทัดมีสองสามคนมีโกกิมมีพี่มดได้นะเดินตามหลังมากับพิทัดเดินตื้อตัวซับอันเนี้ย เดี๋ยวตัดตอนนี้มาให้ชมสักนิดนะตอนที่ว่าพิทัดกำลังเดินล็อบไปตีรถนั้น เราไปรอ รอที่วัดชวนมานะรอหมออุดรทำพิธีตอนนี้ ในสวนยางปะเจีย ตามที่เห็นครับภาพตรงนั้นนะคือเห็นพิทัดเปิดเกียงใช่ไหมพิทัดเปิดเกียงถึงไงเห็นลังบังเขาเดิน เดินอยู่ด้านหน้าห่างจากอาเมตรได้นะก็เห็นลังเพราะว่าพิทัดนั้นเห็นไปไหนกันเล่เบิดเบิดกันอยู่ แก่ชั่วโมงแล้วก็เลยเปิดเกียงให้เห็น ถึงกับตานวลเขาเห็นไม่ใจเห็นเหมือนที่ตาพิทัดเห็นนี่ ตานูเขาเห็นอะไรรู้ไหมครับ ตานวลเห็นตอนพิทัดเปิดเกียง แกเห็นว่ามี ปลาเดินนำหน้าพิทัดเจอ วอนเรื่องคือเปิดเกียงพอเปิดเกียงปั๊บวอนเรื่องถึงกับวอนลาดิน ถึงกับพยายามสีน้ำเงิน เดินเร็วแล้วจังหวะเดินเร็วเดินดำหน้าเดินเดิน วัวตุงไปหน้ายิดนึงถึงกับเดินจับจับจับเดินนำหน้าพิทัดอยู่ ซึ่งท่านผู้ชม นึกภาพออกไหมครับว่าเป็นใคร เป็นพระลางเล็กแล้วก็เดินเร็ว ถึงก็พยายามสีน้ำเงิน แกว่า อาจารย์เอียดจัดจัด อาจารย์เอียดวัดบ้านกันจัดจัดเลย ถึงหน้าบ่าวนวลแกไม่รู้ว่าอาจารย์เอียดอันลบไป ทำพิธีปลุกเสกปลาที่วัดนั่งที่กรุงเทพแกไม่รู้ว่าอาจารย์เอียดลบลบแล้วนะแกก็ว่าอู้ อาจารย์เอียดมา ทำอะไรป่านนี้ไม่รับจำวัดที่แกก็คิดไปนะแกว่าอาจารย์เอียดไปไหนวะ เอ็นเอ็นมันไม่ลบไปจำวัดที่ถ้ามันตีทิบจ้องเลือแล้วได้ปะเนี่ย ก็ทีนี้จุดนวลพอเห็นเราเดินออกลบ แกก็เห็นเป็น ลักษณะปลาเมื่ออาจารย์เอียดเนี่ยเดินนำหน้าพิทัศน์ตึงตานวลก็ว่าเออ ตามไปหาปลาวะก็คือตามนี้มามาตาจุดเรานี่ ก็คือเดินลัดเลาะลัดเลาะมาถึงก็เดินเบิดเบิดมาถึงก็อีมาตามเรา ถึงก็จังหวะแกละสายตาแล้วก็เดินตามเรามัน ก็ทีนี้ปีมดแยกไปอีกตั้งหนึ่งตึงแกนกลุ่มสามคนนั้นไปตาปีมดก่อน พอตาปีมดปั๊บก็ น้อยอาจารย์เอียดไม่ลบตีเหรอก็มาทำไรแหลกเดียว ตึงปีมดก็งงเลยว่า อาจารย์เอียดได้เราไม่มี ไม่มีปลา ตึงแกว่า เราเห็นอยู่นี่แหลกเดียวอาจารย์เอียดเดินเดินนำหน้าน้องตัดอยู่ใช่ไหม เดินนำหน้าน้องตัดอยู่ แกก็แปลกใจนะตึงก็ออกมาบนเดินก็มาปบกันรวมตัวกันพวกเรากับจุดนู้นสามคนกับจุดปิตัดก็เสียคน ก็แกตามว่า แล้วนี่ไม่มีอาจารย์นะอาจารย์เอียดไม่ได้โย ก็เราว่าไม่อาจารย์เอียดกลับวัดไปเล็กเล็กว่าเนาะ ตึงแกงงแกก็หลายกว้างหน้าตาตื่นนะนะว่าเกณฑ์เมื่อตีปิตัดลาเล็กเดียวมีผู้ชายหนุ่มเข้าเข้าออกมามายืนอันใจอันกว่าตึงลบกาวป่าตึงมีผู้ชายจุดดำสามคนเดินออกมา แล้วก็ปิตัดเดินขึ้นลบไปบานประเจือตึงก็เปิดเกียงตึงก็มีพระอาจารย์เอียดเดินนำหน้าเดินซับอย่างเร็วเลยนะเดินซับเดินนำหน้าปิตัดไป ตึงการแรกแกก็มันลาวให้กว้าง นะครับลาวให้กว้างตึงปิตัดก็ ดูตึกแบบแปลกๆนะตึงว่าเหมือนว่าเขาพยายามซื้ออะไรอันนี้อยากให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์ที่นะในสถานการณ์ที่ปราบที่นาบาวอันเห็นนะในพฤติกรรมที่ว่าในกลุ่มของพิทัศน์นั้นที่แกเห็นนั้นหมายความว่าปลือวนะ อันนี้พิทัศน์ก็ทีมงานก็ วิเคราะห์กันไม่ออกเหมือนกันว่าเขาพยายามซื้ออะไรหรือว่า มันเป็นอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องดีไหมแต่ว่าเห็นปลาเห็นลักษณะของศักดิ์สิทธิ์ที่นุ่งขาวห่มขาวหรือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะ ให้เราได้เจอป้าบุญเจือในเร็ววันอันนี้อยากให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์กันที่นะ ซึ่งก็ตัดปาบลบไปเตะกลุ่มของหม้อดอนนิดนึง ก็คือช่วงที่ว่าก็ทำพิธี มันจะมีปลาอยู่รูปนึง ที่นั่งอยู่กันนั่นนะ ซึ่งปลาอันแกกลัวพี่ ปลาแกกลัวพี่ซึ่งก็พอดีตอนทำพิธี ก็ได้ยินเหมือน เสียงคนเดิน ก็คือพี่ชายกับน้องก๊อฟมันเดินเบิดเบิดมาเพื่อที่จะเข้าไปนั่งในในพิธีนั้นกัน นึกออกไหมครับคือพี่ชายน้องก๊อฟมันตอนเด็กโยบเราซึ่งน้องพี่ชายน้องก๊อฟเดินเวียนอ้อมไปเดินเบิดเบิดซึ่งก็ ไปแสดงตัวแบบเบิดเบิดอ่ะซึ่งปลาอันก็ตกใจช่วงว่า พอพอพี่ชายน้องก๊อฟมาตกใจจับโดด ซึ่งก็ทีนี้น้องก๊อฟก็ก้าวไปนั่งซึ่งก็ตอนทำพิธีเรียกว่าเขาได้ยินเสียงดังแกรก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 ดังมันแกรกมันมันมันอะไรสักอย่างที่ว่าเป็นการบิดอะไรสักอย่างที่มีฟันเฟืองนึกออกไหมครับก็เรียกว่าพอดังแกรกปั๊บ ปลาง่ายลังง่ายลังทุกคนนี้ตาลุ้นกันมาตาลุ้นกันมาก็ตกใจนะก็ แล้วพี่ล็อกปลาแล้วแต่ว่าพี่ล็อกปลาแล้ว เออล็อกล็อกดีอย่างนี้นะซึ่งก็มันจะมีเรื่องของการได้ยินเสียงเดินอยู่รอบๆนะครับซึ่งพอตอนปิดปิดเตียนเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินก้าวลบป่าเลย มันไล่คนเลยซึ่งเอาเราตามหมออุดรหมออุดรว่า ฉันส่งกลับไปแล้วก็คือมันว่าแปลว่าเสร็จพิธีแล้วก็ไอ้เขาลบก้าวลบป่าอะไรประมาณนั้นนะ นั่นเลยครับบรรยากาศเหล็กคืนที่ผ่านมาตอนนี้ก็ตีสองแล้วเป็นวันที่ยี่สิบหกเมษายนแล้วนะตอนนี้นะก็คือเป็นคืนที่ข้ามมาจากวันที่ยี่สิบห้าที่ทำพิธีและตอนเที่ยงคืนนะนะก็เป็นเรื่องแปลกๆแต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดและก็เป็นเรื่องแปลกๆที่หาคำอธิบายได้ยากฝากแฟนรายการที่มีประสบการณ์หรือว่ามีไอเดียมีความคิดได้นะอยากจะคอมเมนต์อยากจะแนะนำอยากจะอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นได้ปรือนะตั้งเรื่องที่ว่าติดตามพิธีแล้วก็ตั้งเรื่องที่ว่าสิ่งที่อยู่ในกลุ่มของพิทัศน์ที่นาบาวันเด่นนะครับที่มามีปลาเดินนำหน้าพิทัศน์มีคนหนุ่มข้าวอุ้มข้าวเดินออกจากป่าแล้วเดินรับข้าวป่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่า เขาจะพยายามสื่อสารอะไรอยากให้ทุกคนช่วยกันตีโจทย์ตีตีโจทย์ให้แตกตีว่า เพื่อว่าเขาจะสื่อสารจริงๆแต่ว่าเราอาจจะคิดไม่ออกเพื่อว่าแฟนรายการบางคนอาจจะคิดออกแล้วก็เป็นแนวทางในการตามหาป้าเจือให้เราได้ พบป้าเจือในเร็ววัน นะครับนะนี่อยากให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันแชร์นะครับนะช่วยกันแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ก็อัปเดตล่าสุดตอนนี้ตีสองว่าว่าตีสามนะวันที่ยี่สิบหกเมษายนเป็นวันที่สี่สิบแปดของการสูญหาย ก็ยังไม่เจอนะครับเอาลืมไปลืมบอกคำทำนายของหมออุดรนะอันนี้นะทุกคนจดจำเลยก็มาร์กไว้เลยหมออุดรทำนายว่า ป้าเจือจะออกรับมาเองในวัน ลั่งวันเบอร์ออกก็คือลั่งเบอร์ออกปั๊บสมมติว่าเบอร์ออกวันที่สองเบอร์ออกที่สี่กาจักตีห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดตรงนั้นเลยป้าเจือจะเดินออกรับมาเองการนี้อีกไม่กี่วันนะอีกสี่วันก็เป็นวันเบอร์ออกอันนี้อยากให้ทุกคน ช่วยกันจำเลยก็เมมไว้ดีนะครับคำทำนายของหมออุดรนะครับ แล้วก็แกไอ้มันว่าดาดตึงแค่เหล็กกันได้เหมือนกันเดี๋ยวไปท่านปล่อยแปะไอ้แล่นะครับนะเป็นเหล็กได้นะครับเพื่อว่าได้แบ่งบุญกันแบ่งดวงแบ่งโชคลาภกันก็นั่นแหละครับเราก็มารอลุ้นกันเลยตามคำทำนายของ หมออุดรนะครับก็ยังคงตามมากันต่อไปเรื่อยๆครับพวกเรานะครับอันนี้ก็กลางวันทั้งวันแล้วถึงการนี้ก็ตีสามแล้วก็ยังไม่ได้พักผ่อนกันตี ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปช่วยเหลือบ้านป้าบุญเจือนะอีไปส้มตบในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของน้ำดื่มเรื่องของข้าวสารอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเดินทางไปบ้านป้าบุญเจือได้เลยครับ ให้ทุกคนปักหมุดนะครับใต้เดินทางไปบริจาคของบ้านป้าเจือให้ให้ทุกคนปักหมุดโรงเรียนบ้านตองขายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง นะครับพอไปถึงมุดหน้าโรงเรียนแล้วให้เขตตรงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะมีซอยเดินคอนกรีตเล็กๆอยู่ซ้ายมือนะครับการเลี้ยวเข้าซอยซ้ายมือไปเลยพอก้าวไปปั๊บไม่เกินหนึ่งกิโลบ้านป้าเจือจะยกขวามือ ถ้าใครก้าวไปก็จะเห็นรถกระบะมั่งรถเครื่องมั่งจอดอยู่บนเดินเต็มและก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับนะแต่ว่าพี่ทัศน์แนะนำนิดนึงก็คือถ้าว่าเป็นน้ำอยากให้ทุกคนจัดแบบน้ำขวดเล็กๆมานะขวดแบบสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรได้ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าขวดใหญ่ขวดยาวแบบนี้ เวลาเราพาเดินป่ามันมันปอกยากและก็อีกอย่างหนึ่งก็มันเมื่อพอเรากินไม่หมดปั๊บมันเหลือถึงก็ได้ของนะครับเพราะว่าเมื่อเราเดินจิบเรื่อยๆบางทีถ้าว่าเหลือแล้วก็ไม่มีใครกินแล้วใช่ไหมเพราะว่ารอยเปิดแล้ว ก็ถ้าว่าเป็นน้ำดื่มขวดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรมันพอดีมันพอดีกำพอดีนะพอหมดตรงนี้ปั๊บก็เหลือแต่ขวดเปล่าก็เราค่อยเก็บไปตุ่มด้านนอกถ้าว่าเป็นไปได้นะครับก็เป็นเนื้อสัตว์หรือว่าโบ เครื่องโบอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการทำอาหารนะครับนะเนื้อสัตว์ก็เป็นพวกไก่หมูเป็นงัวเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะนี่ถ้าไก่ที่พอจะหามาได้ก็สามารถเอาแบบนี้มาได้นะครับนะเอาแบบนี้มาได้เอาเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้องัวเนื้ออะไรแบบนี้นะก็อยากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับภารกิจการตามหาป้าบุญเจือหวังว่าเราจะได้พบป้าเจือในเร็ววันในสภาพที่ปลอดภัย ถึงกาเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอะไรแปลกๆที่อยากให้ทุกคนได้ฟังได้มานั่งวิเคราะห์กันแล้วเดี๋ยวพี่ทัศน์จะมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับนะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ ขออนุญาตไปปักป้อนก่อนเพราะว่าโหนอนนั่นแล้วตอนนี้ง่อมแล้วแต่บ้านเราก็เรียกง่อมนะแต่เดี๋ยวไปปักป้อนก่อนถึงกับต่อเช้ามาลุยกันไหมก็ให้ทุกคนรอติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่ทัศน์นะเป็นกำลังใจให้ญาติญาติเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านนะครับในการตามหาป้าเจือให้พบโดยเร็วนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วนะถ้าพบเรื่องแปลกๆ